สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับหลังจากผลงานของ ยู สิบเจ็ด เราตกรอบแน่นอนมันมีแรงกระเพื่อมที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจากแฟนบอลโดยแน่นอนครับมันก็มีสองระยะคือระยะสั้นและก็ระยะยาวและสิ่งที่ดูน่าตกใจแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยในบ้านเราคือการเปลี่ยนโค้ชครับเลือกแผนระยะสั้นก่อนเพื่อเบรกกระแสของแฟนบอลหลังจากที่เจเด็ดมีลาภทำผลงานผิดเป้าไปเยอะครับสามนัดไม่ชนะใครเลยและก็ยิงได้สองลูกเสียไปเก้าประตูซึ่งแน่นอนเมื่อเทียบกับระยะเวลาในการเตรียมทีมหรือว่าแรงสนับสนุนต่างๆที่สมาคมพยายามจะลงให้เอาจริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับแต่ที่ผ่านมาฟุตบอลเด็กบ้านเราเนี่ยก็เหมือนกับทำงานแบบขอไปทีพอใกล้ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มก็เก็บตัวกันแบบตามมีตามเกิดแต่ว่าครั้งนี้นี่คือที่สุดแล้วครับตั้งแต่เราเคยส่งแข่งขันทีมเยาวชนในระดับนานาชาติดังนั้นพอความคาดหวังสูงผลงานสวนทางก็เป็นธรรมดาแหละครับที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเจเด็ดมีลาภเนี่ยก็ได้โพสต์ในโซเชียลส่วนตัวนะครับว่าขอโทษสมาคมและก็แฟนบอลกับผลงานที่เกิดขึ้นทั้งที่ทีมเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนในทุกด้านแต่พอผลงานล้มเหลวไม่เป็นไปตามเป้าก็เลยขอรับผิดชอบจากการประเมินที่ผิดพลาดและความประมาทของตัวเองยืนยันว่าจะเป็นกำลังใจให้ทีมต่อไปรวมถึงขอบคุณแฟนบอลบางส่วนที่ให้กำลังใจเขามาตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงานในชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียเอาจริงๆเรื่องของการปลดโค้ชเนี่ยมันอยู่คู่กับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติชุดไหนก็ตามก็ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบเป็นเจ้าสมบัติสำนวนหน่อยก็คงจะเป็นเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเพราะทุกครั้งเมื่อเกิดความผิดพลาดจะต้องมีคนรับผิดชอบแต่เราชอบหลงลืมประเด็นกันไปตลอดนะครับว่าการรับผิดชอบที่ดีที่สุดก็คือการหันไปมองถึงต้นตอปัญหามากกว่าการที่จะแก้เพียงแค่ปลายทางและถ้าเกิดว่าจะให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าการเดินทางกลับมาของทีมงานชุดนี้ก็ควรจะได้เข้ารับการพูดคุยกับสมาคมโดยตรงโดยเฉพาะกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและฝ่ายเทคนิคด้วยเพื่อรายงานปัญหาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานต่อแต่ก็ควรจะพูดกันตรงๆนะครับว่าสิ่งไหนบ้างที่ทีมงานผิดพลาดแบบไม่น่าให้อภัย หรืออาจจะเกิดจากความประมาทไร้ประสบการณ์ในเชิงเทคนิคและก็แท็กติกของการเตรียมทีมภาคสนามส่วนการจัดการของสมาคมยังมีจุดไหนบ้างที่ไม่ได้รับการ support ดูแลผมคิดว่าผู้บริหารสมาคมก็ต้องใจกว้างพอที่จะกล้ารับฟังแบบตรงๆซึ่งทีมงานและก็สตาฟโค้ชเนี่ยก็ควรจะกล้าพูดด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่คิดว่าพอผลงานไม่ได้ปุ๊บต้องมีคนรับผิดชอบงั้นให้ผมออกเองเพื่อแบกความผิดตรงนี้ไว้เรื่องนี้ผมไม่เคยเห็นด้วยเลยครับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรายของโค้ชไทยด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหวังดีต่อกันก็ควรจะพูดทุกอย่างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาเพราะสุดท้ายโลกของฟุตบอลเนี่ยยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องกลับมาทำงานด้วยกันอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นโค้ชนอกเนี่ยเขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าก็จ่ายค่าชดเชยแยกย้ายกันรับเงินเสร็จเขาก็ขนเงินออกนอกประเทศกลับบ้านกลับช่องสบายใจเฉิบกันไปเพราะเขาไม่ได้มีความผูกพันกับฟุตบอลไทยงานคือเงินเงินคืองานจ่ายเงินมาค่าก็ทำหมดเวลาค่าก็ออกซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชบางคนเป็นแบบนั้นจนผมเนี่ยเสียดายเงินค่าจ้างที่สมาคมจ่ายไปจริงๆและที่ผ่านมา เราก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปเยอะมากๆขณะที่หัวข้อหลักนะครับที่ผมจะพูดเลยก็คือการทำงานของฝ่ายเทคนิคที่มีอาจารย์หรั่งชาริตผลชีวินแล้วก็พี่ตุ๊กเปียพงษ์ผิวอ่อนรวมถึงอาจารย์แดงโซยศกลิ่นศรีสุขที่จริงๆเนี่ยถือว่าเป็นผอ.เทคนิคของทีมชาติในยุคปัจจุบันแต่กลายเป็นว่าบทบาทส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ที่อาจารย์หรั่งล่าสุดเนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุยกันในรายการเครเดมเส้นที่ออกอากาศทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของไทยรัฐสปอร์ตหัวข้อสำคัญเลยนะครับที่จะพูดกันก็คือด้วยความเป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมองการแก้ปัญหาหรือว่าวิเคราะห์ความผิดพลาดล่วงหน้าจะต้องรอให้เหตุเกิดก่อนแล้วค่อยมาแก้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆในวงการฟุตบอลที่อยู่ในสมาคมเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าถ้าเราจะไปฟุตบอลโลกรากฐานฟุตบอลของเราต้องแข็งแรงซึ่งก่อนจะไปถึงเยาวชนมันต้องมี grassroots ซึ่ง grassroots ก็คือรากหญ้าของฟุตบอลซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสร้างนักกีฬาที่เก่งขึ้นมาทันทีทันใดแต่คุณต้องสร้างให้ทุกๆคนเนี่ยสนใจกีฬาฟุตบอลให้มากขึ้นหลักการมันก็คือการเพิ่มประชากรฟุตบอลคือเพิ่มจำนวนคนที่เล่นฟุตบอลให้มันเยอะขึ้นส่วนหลังจากนั้นใครจะเล่นเก่งใครอยากจะเป็นนักฟุตบอลใครมีความฝันใครชอบก็เดินตามเส้นทางของตัวเองวันนี้ตัวเลือกเราน้อยเพราะเราไม่ได้กระจายหรือทำให้คนรู้ว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันสามารถเริ่มเดินในช่องทางไหนได้บ้างอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยน้องพีจากเพจนิฮงชิมบุญเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วอย่างชุดสิบเจ็ดปีล่าสุดเนี่ยที่ญี่ปุ่นเกือบจะตกรอบชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเขาแยกเป็นสามชุดเลยนะครับขนาดเขาเหนือกว่าทีมชุดใหญ่ของเขาเนี่ยไประดับโลกแล้วเขายังไม่เคยประมาทในการเตรียมทีมอย่างนักกีฬาที่คัดเหลือยี่สิบสามคนจากตรงนี้เนี่ยเขาก็ดูจากรายการต่างๆมารวมแล้วเนี่ยสามร้อยคนก่อนจะตัดตัวมาถึงจุดนี้ส่วนที่ถกเถียงกันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับว่าเฮ้ยชาติอื่นๆเนี่ยเขาเอานักกีฬาที่อยู่ในสโมสรมาส่วนของเราเนี่ยเอานักกีฬาจากโรงเรียนมาเล่นผมว่านี้เลอะเทอะที่สุดนะครับถ้าใครสื่อสารแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้เข้าใจฟุตบอลไทยเลยเพราะว่าบริบทของบ้านเราฟุตบอลนักเรียนมันคือโครงสร้างที่แข็งแกร่งแต่เราไม่เคยพัฒนามันแบบจริงจังคุณคิดว่านักกีฬาอย่างธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันชนาธิปสงกสินสารัชอยู่เย็นหรือว่าเด็กหลายคนในยุคนี้โตขึ้นมาจากไหนครับก็โตขึ้นมาจากฟุตบอลนักเรียนทั้งนั้นและปัจจุบันเนี่ยหลายสโมสรก็ใช้โครงสร้างจากโรงเรียนเป็นอะคาเดมี่แม้ว่าจะไม่ทำอย่างจริงจังแต่ผมก็เห็นเด็กหลายคนนะครับที่ก้าวขึ้นไปเป็นเด็กของสโมสรต่างๆอย่างรายล่าสุดที่มีโอกาสได้ติดทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ปีในวัยเพียงแค่สิบแปดปีอย่างธีรพัฒน์ปือทองไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งจะเล่นในรายการสิบแปดปีให้กับอัสสัมชัญศรีราชาก่อนที่ บี จี จะไปเห็นแล้วก็เซ็นสัญญาเข้ามาแล้วก็เอามาซ้อมทั้งที่กระดูกเนี่ยยังเป็นบอลนักเรียนอยู่เลยสุดท้ายข้ามขั้นก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในชุดใหญ่ตอนที่แอนโทนีฮัสซันเนี่ยเป็นโค้ชฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดผมตอบนะครับบ้านเราเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่อะคาเดมี่ยังไม่แข็งแรงยังไงโครงสร้างของฟุตบอลนักเรียนก็ยังเป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้และก็ต้องพยายามต่อยอดมาให้ได้เหมือนที่ญี่ปุ่นทำทุกวันนี้ญี่ปุ่นก็มีฟุตบอลนักเรียนที่เข้มข้นและทีมในลีกเยาวชนของเขาก็ยังมีบางโรงเรียนที่สามารถอยู่ในดิวิชั่นที่สูงกว่าทีมในเจลีกซะด้วยซ้ำฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าจะเตะอยู่ในอะคาเดมี่อยู่ในสโมสรแล้วจะเก่งกว่า เล่นฟุตบอลระดับโรงเรียนก็สามารถเก่งได้อยู่ที่ว่าโค้ชที่สอนคุณเนี่ยเขาสอนถูกวิธีหรือเปล่าซึ่งที่ญี่ปุ่นก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับว่าเขาไม่ได้สร้างเพียงแค่ระบบการแข่งขันฟุตบอลภายในประเทศแต่เขาสร้างโค้ชด้วยเขามีเลยว่าแต่ละลีกโค้ชต้องมี license แบบไหนแต่บ้านเราเนี่ยมีแต่การเปิดจัดอบรมโค้ชเก็บเงินเข้ามาแต่พอโค้ชเสียเงินไปเรียนสุดท้ายตกงานไม่มีเวทีให้เขาได้แสดงฝีมือไม่มีเวทีให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ลองประสบการณ์ฉะนั้นล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาเรียบร้อยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมที่จะกันงบประมาณไว้หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทสำหรับการจัดฟุตบอลยูธลีกหรือว่าลีกเยาวชนของบ้านเราแต่ยังไม่รู้ว่ารูปแบบ format จะเป็นยังไงจะเตะแบบระยะยาวเหมือนที่ต่างประเทศเขาทำกันหรือเปล่าหรือว่าจะเตะเพียงแค่เดือนสองเดือนแบบทัวร์นาเมนต์แต่ผมรู้แค่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดจัดเนี่ยก็จะมองไปที่เลขคี่ก็คือรุ่น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า เพื่อให้ล้อไปกับกระแสของการแข่งขันในแต่ละรุ่นอายุแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ผมยังค้านอยู่แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือขอให้จัดก่อนละกันครับแล้วค่อยศึกษาข้อดีข้อเสียตอนนี้ขอให้มันเกิดก่อนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยให้ความสำคัญเลยก็ได้ข่าวคร่าวๆว่าเดี๋ยวจัดแน่นอนนะครับทุกโรงเรียนที่ฟังผมอยู่ทุก academy ที่ดูคลิปนี้อยู่และทุกสโมสรเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับเดือนมิถุนายนนี้ไม่เกินลีกเยาวชนระดับประเทศเกิดขึ้นแน่นอนในบ้านเราแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถึงแม้เราจะมีลีกเยาวชนก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปบอลโลกภายในปีสองปีนี้แต่เราต้องวางระบบวางรากฐานขั้นต่ำ ห้าถึงสิบ ปีถึงจะเห็นผลถ้าไปได้ภายในเวลานี้ก็ถือว่าเป็นกำไรเป็นโบนัสแต่การต่อยอดถือว่าสำคัญกว่าทำยังไงเราจะไปฟุตบอลเยาวชนโลกแบบยั่งยืนและอะไรที่ทำแล้วดีต้องทำต่ออย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาที่บอกว่าเฮ้ยการเก็บตัวในครั้งนี้เก็บตัวนานทำไมสู้ผลงานครั้งที่แล้วไม่ได้ทำไมสู้ผลงานบางชุดที่ไม่เก็บตัวไม่ได้เลยซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างว่าเด็กบางรุ่นที่สามารถประสบความสำเร็จเพราะมีนักกีฬาเก่งๆหลายคนที่ก้าวขึ้นมาเล่นพร้อมกันในขณะที่บางรุ่นอาจจะไม่ได้มีนักกีฬาหัวกะทิดังนั้นก็ต้อง balance ในเรื่องนี้ให้ดีเพราะจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยคือการสร้างตัวเลือกให้นักกีฬามีเยอะที่สุดที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับอาชีพแล้วก็ไปช่วยทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตนั่นคือแผนที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผมจะมาเล่าให้ฟังก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับเวลาฟุตบอลไทยแข่งขันแล้วเกิดปัญหานั้นปัญหานี้จะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเราทำนั่นทำนี่หรือยังเพราะถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยผมยืนยันว่าผมพูดมาตลอดอยู่ที่ว่าคุณดูทุก อี พี หรือเปล่าเท่านั้นเองจากนั้นมาตามผลงานทีมในอาเซียนของชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด กันต่อนะครับอินโดนีเซียเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้โควต้าไปเยาวชนโลกแล้วและมีโอกาสจะเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับในเกมวันนี้เดี๋ยวคงได้ลุ้นแล้วก็ได้เชียร์กันแต่ว่าในกลุ่ม บี ดราม่าสุดขีดเลยแหละครับเพราะว่าหลังจบนัดสุดท้ายกลายเป็นว่าผลออกมาในพลิกล็อกพอสมควรนะครับเนื่องจากออสเตรเลียเฉือนเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามสอง โดยนำก่อน สามต่อหนึ่ง ญี่ปุ่นเนี่ยไล่มา สองต่อสาม ในช่วงท้ายแต่ก็ตีเสมอไม่ทันยังดีที่มีแต้มบุญจากการยิง ยู เอ อี เยอะก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยลอยลำเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มโดยจะเข้าไปเจอกับซาอุดิอาระเบียทีมเจ้าภาพที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมไทยส่วนคู่หนึ่งเนี่ยเวียดนามนะครับนำ ยู เอ อี มา แปดสิบเจ็ด นาทีสุดท้ายฝันสลายครับพวกเขาโดนตีเสมอและจบด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง คือเสมอกันไปกลุ่มนี้เนี่ยเหมือนงูกินหางนะครับแพ้ชนะกันได้หมดเลยก็ทำให้ออสเตรเลียและก็ ยู เอ อี เนี่ยมีแต้มเท่ากันต้องมาดูประตูได้เสียเท่ากันอีก Head to Head ดูจากมินิลีกก็เท่ากันเป๊ะทุกอย่างเลยต้องมาดูผลงานการเจอกันโดยตรงปรากฏว่า ยู เอ อี เอาชนะออสเตรเลียได้ก็เลยทำให้ ยู เอ อี คว้าตั๋วไปฟุตบอลเยาวชนโลกนะครับเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่มไปเจอกับแชมป์ในสาย เอ นั่นคืออุซเบกิสถานเอาจริงๆเนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับผมดูญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าเขาตกรอบเนี่ยโหงานเข้าเลยนะครับเพราะเรามองเขาเป็นโมเดลและเขาก็เตรียมทีมได้ดีด้วยแต่อุบัติเหตุฟุตบอลมันก็ยังไม่โหดร้ายเกินไปสำหรับรอบแรกที่พวกเขาอาจจะไม่ได้ดีแต่ญี่ปุ่นถ้าตั้งหลักได้เนี่ยผมเชื่อว่ากระท่อนกระแท่นแบบนี้เขาจะวิธีการในการเอาตัวรอดสำเร็จซึ่งการเตรียมงานในอนาคตเขาทำแล้วนะครับญี่ปุ่นชุดต่อไปเดี๋ยวไปเก็บตัวที่ฝรั่งเศสซึ่งจะไปพร้อมกับทีมชุดนี้เลยไม่ว่าจะคว้าแชมป์ในรายการนี้หรือเปล่าเพราะพวกเขาเนี่ยได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมก็ถือว่าได้โควต้าไปเยาวชนโลกเรียบร้อยส่วนอินโดนีเซียครับที่คว้าสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้พวกเขาก็เตรียมงานแล้วนะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยพวกเขาไม่จำเป็นต้องรีบเลยเพราะครั้งหน้าอินโดจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายด้วยแต่ด้วยความคิดการใหญ่พวกเขาถึงไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็เตรียมแผนได้หมดแล้วจะส่งเด็กที่ทำผลงานได้โดดเด่นใน อี พี เอ League หรือว่าลีกเยาวชนที่พวกเขาสร้างขึ้นในยุคของประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดอย่างเอริกตอฮินโดยตัวท็อปของลีก ยู สิบหก ในประเทศเขาเนี่ยจะถูกส่งไปเก็บตัวที่แคมป์ของประเทศสเปนกับสโมสรเดปอร์ติโบอาลาเบสซึ่งตามข่าวเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าน่าจะไปถึงแล้วด้วยนะครับเพื่อเตรียมตัวในการฝึกซ้อมเซตทีมลงแข่งขันในรอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนนี้และอาจจะมีการจัดแบ่งสองทีมด้วยการส่งลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรวมถึงชิงแชมป์เอเชียขณะที่ของเราแยกทางกับโค้ชก็กลายเป็นสุญญากาศของทีมเยาวชน สิบเจ็ด ปีที่ล่าสุดเนี่ยสมาคมก็เตรียมรับสมัครหาโปรไฟล์ของโค้ชที่มีความสนใจแต่ผมว่าเปิดกว้างดีกว่านะครับใครที่เขาสนใจเนี่ยควรจะมีสิทธิ์ได้ส่งผลงานของตัวเองแล้วก็เข้าสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการแนวทางใครเข้าท่าก็ออกเป็นข่าวหรือให้สื่อมวลชนเนี่ยไปนำเสนอก็ได้หลังจากนี้ก็คงจะมีความคืบหน้าตามมาแน่นอนคราวนี้เวียดนามครับทีมที่ต้องตกรอบไปกับการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาแบบน่าเสียดายนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยกำโควต้าไว้ในมือแล้วครับขอเพียงแค่รักษาสกอร์เอาชนะ ยู เอ อี ได้ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแต่พอโดนตีเสมอทุกอย่างมันพังพินาศหมดเลยนะครับกลายเป็นว่าจบบ๊วยของกลุ่มเหมือนกับทีมไทยแต่ผลงานของเขามีแต้มทุกเกมโดยไม่แพ้คู่ต่อสู้เลยเสมอทั้งสามนัดดังนั้นผมเตรียมเนื้อหาของพวกเขาไปแล้วนะครับว่าพวกเขาสร้างฟุตบอลเยาวชนยังไงทั้งที่เวียดนามเนี่ยเด็กที่มีความสามารถในเชิงเทคนิคการเล่นเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนบ้านเราคือสุดท้ายเนี่ยเวียดนามผมไปดูข้อมูลมาเนี่ยเขาก็มีโครงสร้างลีกเยาวชนที่ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรนะครับแต่ปัญหาคือ ตรงขั้นกลางของพีระมิดพวกเขาเนี่ยไม่สามารถผลักดันเด็กขึ้นไปได้เริ่มต้นเนี่ยคือเวียดนามจะมี Academy ของสมาคมเองนะครับที่ชื่อว่า พี วี เอฟ ซึ่งย่อมาจาก The Promotion Fund of Vietnam Football Talent ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า หลังจากที่พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์อาเซียนสมัยแรกในปี สองพันแปด หลังจากนั้นพวกเขาทำทันทีครับวางรากฐานในการสร้างเด็กตอนนั้นเนี่ยคนก่อตั้งก็คือฝอฟันเกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป้าหมายเนี่ยคือการสร้างเยาวชนของชาติให้ก้าวไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่แบบรุ่นสู่รุ่นและก็มีตั้งแต่ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ซึ่งเวียดนามทำจริงจังจนถึงขนาดที่ เอ เอฟ ซี เนี่ยการันตีนะครับให้ Academy ของเวียดนามเนี่ยได้สามดาวซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในเอเชียอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีสโมสรสองสโมสรที่ได้เต็มที่จาก เอ เอฟ ซี เนี่ยคือสองดาวในขณะที่สมาคมเนี่ยไม่ได้มีศูนย์ฝึกแบบเป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้ก็คือทำ เอ็ม โอ ยู กับทางมกรุงเทพธนบุรีซึ่ง Academy ของที่เวียดนามเนี่ยนะครับจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลที่เป็นสนามฝึกซ้อมตั้งอยู่ในสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามอยู่ตรงข้ามกับมีดิงสเตเดียมรวมถึงโรงยิมห้องฟื้นฟูร่างกายสระว่ายน้ำระบบพวกนี้ทำให้เด็กของเวียดนามมีความแข็งแรงเขาเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะเขารู้ว่าเทคนิคเด็กของเขาไม่ดีต้องเอาความแข็งแรงความฟิตมาก่อนและก็เน้นการเก็บตัวร่วมกันฝึกซ้อมร่วมกันมีการจัดหาโรงเรียนที่มีคุณภาพให้กับนักกีฬาไปต่อยอดจนถึงมหาวิทยาลัยนี่คือพื้นฐานที่เวียดนามเนี่ยเอามาใช้ในการพัฒนาเด็กซึ่งไทยเราเนี่ยก็เคยมีแนวคิดแบบนี้นะครับอย่างเช่นการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติรวมถึงการวางแผนก่อตั้ง เอฟ เอ Thailand Academy ในยุคของอดีตนายกพลตำรวจเอกสมยศที่มีโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลรวมถึงเอ็กโคโนเป็นตัวตั้งตัวตีแต่สุดท้ายเนี่ยเริ่มไปไม่ทันไรโปรเจกต์ก็พังเพราะว่าสโมสรเนี่ยคัดค้านเพราะมองว่าจะมาแย่งเด็กจากสโมสรไปทำไมลงทุนแล้วก็สูญเปล่าเพราะสุดท้ายเนี่ยโปรเจกต์พวกนี้สโมสรก็ทำอยู่แล้วทำไมสมาคมไม่ให้งบสโมสรมาปั้นเด็กให้แล้วทีมชาติก็หยิบเด็กไปใช้แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาทีมชาติมีทัวร์นาเมนต์เนี่ยสโมสรก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยเด็กมาให้ทีมชาติเลยกลายเป็นว่าโครงการนี้ก็ต้องพับหายไปพูดถึงเวียดนามกันต่อพวกเขาเนี่ยมี Academy นะครับที่สร้าง way ในทิศทางรูปแบบแตกต่างจากสโมสรเลยเพราะเป็นทีมชาติเนี่ยเขาจะหาเด็กจากสโมสรมาปะปนก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเลือกเลยนะครับว่าใครดีกว่าคนนั้นก็ได้ไปต่อโดยไม่ได้แคร์นะครับว่าถ้าเด็กจากสโมสรจะชนะเด็กจาก Academy ที่ทีมชาติสร้างขึ้นมามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นเพื่อจะได้ดูว่าการทำ Academy ของทีมชาติความเข้มข้นยังสู้ที่สโมสรทำไม่ได้จนเด็กหลายคนต้องแพ้ตัวจากสโมสรซึ่งการซ้อมเขาก็เน้นเลยนะครับว่าทิศทางในการเล่นต้องเหมือนกันและต้องมีความแข็งแกร่งของร่างกายมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะครับพวกเขาทุ่มเทเต็มที่แต่ก็เจอรอยต่อชิ้นใหญ่เลยเพราะว่าพอได้เด็กมาแล้วเนี่ยเด็กไม่มีที่ไปต่อครับเด็กไม่สามารถเข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพได้เพราะเมื่อต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่แท้จริงนั่นก็คือระบบฟุตบอลของ วี ลีกที่ไม่ได้แข็งแกร่งหลายสโมสรเนี่ยไม่ได้มี facility นะครับสนามฟุตบอลก็ไม่ได้ดี แท็กติกเข้มข้นที่เวียดนามพยายามจะทำปรากฏว่าพอมาเล่นในสนามฟุตบอลของลีกอาชีพเน้นบอลโยนเป็นหลักเพราะสนามมันไม่ค่อยดีกลายเป็นว่าเด็กที่สมาคมสร้างในโครงการของ พี วี เอฟ ก็ไปต่อไม่ได้แล้วพอไม่เล่นในลีกอาชีพคุณจะไปต่อยอดในต่างประเทศได้ยังไงในเมื่อไม่ได้เห็นฟอร์มหรือต่างประเทศคงตั้งข้อสงสัยว่าเล่นภายในประเทศยังหาสโมสรไม่ได้แล้วจะออกมาค้าแข้งต่างแดนได้ยังไงนี่คือสิ่งที่นักข่าวเวียดนามเนี่ยนะครับได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผมแล้วเขาก็บอกเลยนะครับว่าถ้าลองไปส่องทีมในลีกของเวียดนามสิ่งที่แต่ละสโมสรมีคือสนามแข่งขันแต่สุดท้ายมาตรฐานมันได้หรือเปล่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในระดับที่ฟุตบอลอาชีพควรมีมันมีครบจริงไหมและพอสมาคมปล่อยเด็กในโครงการของ พี วี เอฟ มาสู่สโมสรต่างๆเด็กแต่ละคนก็ไปไม่รอดคล้ายๆกับโครงการ Fox Hunt นะครับที่เอาเด็กไทยไปฝึกที่เลสเตอร์แต่สุดท้ายกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากกับสโมสรในไทยเพราะว่าบริบทฟุตบอลที่นู่นกับที่นี่มันมีความแตกต่างกันและเอาจริงการคัดเด็กในบ้านเรากับโครงการต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยเด็กดีๆหัวกะทิก็จะถูกโรงเรียนหรือว่า Academy ดังๆเนี่ยสอยตัวไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นบางคนที่ได้ไปในโครงการดีๆอาจจะเป็นเด็กในเกรด B แต่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยมี mindset ในการพัฒนาตัวเองจนสามารถทำให้พัฒนาขึ้นมาเท่าเทียมหรือว่าดีกว่าเพื่อนร่วมรุ่นในอนาคตหลังจากนั้นส่วนเวียดนามอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะครับที่ทำให้การปั้นเยาวชนของพวกเขาเนี่ยจริงจังต่อเนื่องมาหลายปีแต่สุดท้ายทีมชาติชุดใหญ่ก็ยังไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดในอาเซียนมากนะก็เพราะว่าแนวทางของทีมชาติชุดใหญ่พวกเขากับเยาวชนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันครับมันเดินคนละเวจนทำให้เยาวชนดีๆของพวกเขาไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็กลายเป็นปัญหาของเวียดนามในการปั้นเด็กที่จะไปตายตอนอายุ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ปีและก็ยิ่งระบบสังคมนิยมของประเทศเขาเด็กบางคนพอถึงช่วงเวลานั้นเนื่องจากการเงินของวีลีกก็ไม่ได้แข็งแกร่งนักฟุตบอลหลายคนก็เลือกที่จะหันไปรับใช้ราชการมีความมั่นคงมั่งคั่งมากกว่าดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนนะครับว่าเราสามารถดูงานจากต่างประเทศเรียนแบบเขาได้แต่เราต้องเอามาปรับเอามาแดปให้เข้ากับบริบทของสังคมไทยแต่เรื่องเดียวที่เปลี่ยนกันไม่ได้คือทัศนคติถ้าเด็กทัศนคติดีจะเปิดรับทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเด็กทัศนคติไม่ดีสั่งให้ตายมันก็ไม่ทำฉะนั้นบางทีอย่าไปลงที่โค้ชอย่างเดียวเพราะโค้ชมีหน้าที่ในการสั่งสอนและก็แนะนำแต่การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในสนามต้องเป็นความสามารถของเด็กที่จะต้องเลือกเล่นเลือกตัดสินใจตามสิ่งที่โค้ชนั้นซ้อมไปให้ปิดท้ายที่เกมไทยลีกกันหน่อยดีกว่าครับเมื่อวานก็มีนัดตกค้างนะครับที่ยกมาเตะกันในวันที่สิบเมษายนอีกหนึ่งคู่นั่นคือการท่าเรืออันดับห้าที่ไม่ชนะในลีกมาสามนัดติดแล้วนะครับเปิดบ้านเจอกับประจวบทีมอันดับหกที่ฟอร์มก็ชนะสลับกับแพ้โดยเฉพาะเกมในบ้านก็ยังดีเกมเยือนก็ยังแย่เหมือนเดิมแต่ความน่าสนใจก็คือถ้าประจวบชนะจะแซงท่าเรือขึ้นเป็นอันดับห้านะครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะสุดท้ายกลายเป็นต่อพิฆาตทำเซอร์ไพรส์บุกไปทุบสิงห์เจ้าท่าคาทิน สองศูนย์ จากประตูของคิกอโมเรส แล้วก็ตาอัวแฟเรราแบบนี้ดูท่าสนุกเลยนะครับสำหรับการลุ้นอันดับสามหรือว่าการแข่งกันใน top five เพราะประจวบดันมาแรงในช่วง สองสาม เกมสุดท้ายแล้วโค้ชเตี้ยเองเนี่ยยังไงก็ต้องเรียกราคาอยู่แล้วสำหรับการมาเยือนถิ่นเก่าที่สร้างชื่อให้กับเขาในอาชีพโค้ชช่วงที่ฟุตบอลไทยบูมสุดขีดโค้ชเตี้ยก็คือขวัญใจของแฟนบอลท่าเรืออีกหนึ่งคนการชนะแบบนี้ถือว่าติดตาผู้บริหารสิงห์เจ้าท่าแน่นอนตอนนี้สัญญาก็ยังคงมีกับทางต่อพิฆาตต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่เหมือนเดิมซึ่งโค้ชเตี้ยสะสมก็เก็บโปรไฟล์ดีมากๆนะครับในการเจอกับการท่าเรือหกครั้งหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็สามแต้มเกมนี้สำหรับผมถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าผลงานของประจวบเกมเยือนไม่ดีเลยนี่เป็นการชนะเกมเยือนนัดที่สามของพวกเขาในฤดูกาลนี้จากทั้งหมดสิบเอ็ดเกมที่เล่นในฐานะผู้มาเยือนแต่จริงๆนะครับการชนะน้อยเนี่ยผลงานยังกลายเป็นว่าดีกว่าปีที่แล้วนะครับที่ประจวบไม่ชนะเกมเยือนเลยโดยสองทีมที่ต่อพิฆาตสามารถเอาชนะได้ในฤดูกาลนี้กับการไปเล่นในฐานะทีมเยือนคือชนะเมืองทองและก็ขอนแก่นยูไนเต็ดส่วนรายละเอียดนะครับในแมตช์นี้เนี่ยผมว่าท่าเรือดูจะสร้างโอกาสได้เยอะอยู่แล้วสำหรับการโจมตีด้านข้างซึ่งเป็นของถนัดกับการเล่นในแพสเตเดียมแต่มันไม่เข้าเป้านะครับขาดความเฉียบคมและจังหวะจบของกองหน้าถึงแม้ว่าดูบูย่าจะยิงประตูได้แต่โอกาสก่อนหน้านั้นก็เยอะมากๆรวมถึงหลังจากนั้นอีกของทางบาลอสทาเดลี่ส่วนจุดโทษนะครับที่การท่าเรือไม่ได้ทั้งที่บอลเนี่ยไปโดนแขนของทางคีรอนอ้อนชัยภูมิสุดท้ายมีการเช็ค วี เอ อาร์ เรียบร้อยเนี่ยคือแขนของคีรอนไม่ได้กางออกมานะครับแล้วตำแหน่งที่บอลไปโดนแขนเนี่ยมันก็ยังเป็นส่วนบนบริเวณกล้ามเนื้อหน้าแขนมากกว่าแต่ถ้าเกิดลงต่ำมากกว่านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณชัยฤกษ์งามสมน่าจะเป่าแน่นอนขณะที่สิงห์เจ้าท่านี่คือฤดูกาลที่ผิดพลาดเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็หมดลุ้นในการจบอันดับสามแน่นอนในฤดูกาลนี้นะครับเพราะตอนนี้ก็หลุดลงมาอยู่ในอันดับหกแล้วด้วยเลขสองเนี่ยสิงห์เจ้าท่ากลายเป็นทีมที่เก็บแต้มได้น้อยสุดเป็นอันดับสามนะครับก็คือแต้มที่พวกเขาเก็บได้เนี่ยมากกว่าแค่สองสโมสรคือขอนแก่นกับนครราชสีมาฤดูกาลหน้าก็เตรียมโละผ่าทีมแน่นอนเพราะว่ากุนซือใหม่เนี่ยผมคิดว่าคงไม่หนีจากมาโน่โพกิ้งแต่ก็มีภาพว่าแอนโทนีฮัสซันนะครับมานั่งชมเกมร่วมกับคุณดอยทิติโนนศรีชัยเอเย่นของเขาซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้แฟนท่าเรือว่ายังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าสเปคโค้ชแบบนี้คุณชอบหรือเปล่าแต่ที่สำคัญเนี่ยบอร์ดบริหารต้องเปิดใจในการกล้าที่จะทำงานกับคนใหม่ๆด้วยและก็อย่าลืมให้อำนาจในการจัดการทีมเขาเต็มๆหน่อยไม่อย่างนั้นก็วนลูปกันแบบนี้ดีตอนต้นแผ่วตอนปลายส่วนคีกอโมเรสยิงไปยิงมาตอนนี้มาอยู่กับประจวบเนี่ยนะครับนี่เป็นการยิงสี่นัดติดต่อกันแล้วในลีกทำให้เขาขึ้นมาเป็นรองดาวซันโวต่อจากกีเม่บิโซลี่เฉยเลยเท่าที่ผมดูนะครับเหมือนนักเตะเนี่ยน่าจะมีสัญญากับบุรีรัมย์อยู่อีกหนึ่งปีแต่เป็นไปได้นะครับหลังจากจบซีซั่นนี้ผมเชื่อว่าฝั่งของประจวบก็อยากซื้อขาดและบางสโมสรเนี่ยก็อยากจะขอยืมต่อถ้าบุรีรัมย์บอกว่าไม่อยู่ในแผนแต่ผมเชื่อว่ามีทีมต่างประเทศสนใจแน่กับฟอร์มของคิกอโมเรสเพราะว่าเอเย่นของเขา คือดิโอโก้ ลุยซานโต และผมคิดว่าได้วัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีดิโอโก้มีแผนในการรองรับไว้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดย้ายทีมครั้งนี้จะมีข้อเสนอก้อนโตที่บุรีรัมย์อาจจะปฏิเสธไม่ได้ด้วยแต่ที่แน่ๆไม่ว่าใครจะมาใครจะไปแต่มาร์ตินโบอาเคียก็คงไม่น่าอยู่ในแผนเช่นเดียวกันสำหรับหัวหอกของบุรีรัมย์ในซีซั่นหน้าทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากติดตามด้วยนะครับในทุกช่องทางของผมด้วยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ลาไปแล้วสวัสดีครับ